สบายดีทุกคน สบายดี สาวสีสิมารีวิวเกี่ยวกับแมวส้ม เสริม งาวๆ เลยเด้ หนักอยู่ประมาณ โอ้ ได้ 3 โลปลายพุ้นเด้นี่เด้อทุกคนนี่ ฮู้เนาะ บ่ได้ไปทางอื่นนะ ย้านเขายิงเนาะ เฮาอยู่เขตใกล้ป่าหลายนี่ เขาเจ้าสิยิง เขาสิว่าแมวป่าบ่หรือกระต่ายนี่แหละ นี่ นี่ ดูติ เท้าใหญ่แฮงทุกคน เอ้ย เอ้ย อย่าเด้ ใหญ่แฮงค่ะทุกคน ก็แต่อยู่แต่กับแมวนี่แหละแต่ละมื้อน่ะ แมวแล้วก็กับลูก เพื่อน เพื่อน เอ้ย หน้างอแง หิวข้าวแล้วนี่ หิวข้าวแล้วนี่ เห็นหน้าเนี่ยนี่ หิวข้าวแล้วบ่ หืม จะหิวข้าวแล้วบ่ หืม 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 ยังพากินข้าวเนาะ แมวตัวอื่นน่ะกินแล้ว แต่แมวตัวนี้ยังเนาะ น้องน่ารักค่ะทุกคน แมวสาวสี แมวส้มเนาะ ส้มใหญ่ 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 ส้มใหญ่ค่ะ บ๊ายบายนะคะ แวะมาให้กำลังใจสาวสีกับแมวส้ม น่าฮักค่ะ